รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะครุศาสตร์ มทรศรีวิชัย ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัท เซ้าเทอร์น เซฟตี้ จำกัด เพื่อสร้างความร่วมมือด้านการจัดการเรียนการสอน วิจัยและพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยี
คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัท เซ้าเทิร์น เซฟตี้ จำกัด โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ขวัญหทัยใจเปี่ยม รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปิยะประสงค์จันทร์ คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี นายมนตรีทองเส้ง กรรมการผู้จัดการบริษัท เซ้าเทิร์น เซฟตี้ จำกัด และนางสาวธัญลักษณ์พรหมจันทร์ หัวหน้าฝ่ายขายบริษัท เซ้าเทิร์น เซฟตี้ จำกัด ร่วมลงนามความร่วมมือ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร บุคลากรของทั้งสองหน่วยงาน เข้าร่วมเป็นเกียรติและสักขีพยานในการลงนามในครั้งนี้ เพื่อสร้างความร่วมมือด้านการจัดการเรียนการสอน วิจัย และพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยี อันจะสามารถนำผลที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือ มาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ร่วมกัน เป็นการตกลงให้ความร่วมมือในการพัฒนาศักยภาพบุคลากรของทั้งสองฝ่าย ช่วยส่งเสริมและพัฒนานักศึกษาให้มีความพร้อมในการทำงานในสถานประกอบการและสร้างการแลกเปลี่ยน องค์ความรู้ทางวิชาการและเทคโนโลยีใหม่ระหว่างกัน ขณะที่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เป็นสถาบันการศึกษาที่ผลิตครูอาชีวศึกษา และนักเทคโนโลยีมืออาชีพ ด้วยการประยุกต์เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย ให้นักศึกษาเชี่ยวชาญในองค์ความรู้ต่างๆ และสอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันทั้งนี้ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตร ครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต หลักสูตรอุตสาหกรรมบัณฑิต เพื่อตอบสนองความต้องการของสถาบันทางการศึกษา ภาคธุรกิจ รวมถึงตลาดแรงงานทั้งในและต่างประเทศ เป็นการพัฒนาทรัพยากรบุคคลให้มีคุณภาพ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ธนากร สิทธิสาร วิทยุราชมงคลศรีวิชัย รายงาน